ำหรับเพื่อนๆและ FC มือใหม่นะครับที่ขอมาว่าขอดูสมุดการจดบัญชีของผมหน่อยว่าผมจดบัญชียังไงเวลาผมเล่นนะครับ มาผมมีเวลาว่างนะครับผมจะมาเขียนให้ดูว่าผมจดยังไงนะครับเริ่มจากสมุด2หน้านะครับผมจะแบ่งตัวนี้แดงนะครับฝั่งนี้จะเป็นแดงหรือฝั่งนี้เป็นน้ำเงินนะครับน้ำเงินนะนี่นะครับก็เป็น2หน้าอย่างนี้กรณีที่เราเล่นเยอะๆหลายขุมนะครับ แล้วการจดตัวเลขของผมนี่ เวลาเล่นหลักร้อยนี่ครับเวลาเล่นหลักร้อยผมจะจดเป็นหลักหน่วยนะครับจดหลักหน่วยแทนหลักร้อยนะครับ เล่นหลักพันก็จดหลักสิบแทนนะครับแล้วเล่นหลักหมื่นจดหลักร้อยนะครับถ้าเล่นหลักแสนก็จดหลักพันมันจะทำให้เราจดไม่ยาวมันจะทำให้เราจดเร็วขึ้นนะครับก็อย่างเช่นแดงนะครับต่อ32มา400นะครับต่อ32มา400นะ ก็เงินเสียนะครับเงินที่เสียก็คือเสีย6เงินได้ได้4ผมก็จะจดตามตัวเลขเลยนะครับก็คือ6และก็4นะครับแดงต่อ32 400เงินเสีย6เงินได้4ผมจะจดไว้แบบนี้เลยนะครับและก็เขียนชื่อคนหรือเบอร์ตามที่เราเล่นกับใครนะครับตรงนี้ <coughs> และถ้าเราเอาแดงต่อ21มาอีก 1,000 นะครับ แดงต่อ21มาอีก 1,000 ก็คือเงินพันนี่ผมจะใช้หลัก10ในการแทนนะครับมันจะได้จดไม่ต้องยาวนะครับก็คือ ต่อ21 1,000เราจะเสีย 2,000 ได้ 1,000 ก็นี่ครับเงินเสียของเรา20นะครับเงินได้ก็10นะครับนี่ ก็แค่นี้นะครับได้ 2,000 นะครับก็คือ20ไอเสีย 2,000 ก็คือ20ได้ 1,000 ก็คือ10นะครับกรณีนี้นะครับ แต่ถ้าเราอยากลองล่ะครับ <coughs> เราอยากลองก็เหมือนเดิมนะครับเงินได้ไว้ฝั่งขวาเงินเสียเอาไว้ฝั่งซ้ายนะครับ ก็ถ้าลอง32นะน้ำเงินลอง32มา 2,000 อย่างนี้นะครับก็20 30นะครับนี่ก็เป็นเงินเสียนี่ก็เป็นเงินได้นะครับแล้วถ้าลอง31อีก 1,000 ล่ะครับก็10 30นี่ก็เป็นเงินเสีย 1,000 เงินได้ 3,000 นะครับก็เป็นการแทนจำนวนกันนะครับแบบนี้มันจะจดง่ายนะครับแล้วมันก็ไล่ง่ายด้วยนะนี่ก็เท่าไหร่ล่ะ2อย่างนี่เงินได้60ใช่ไหม60ก็คือ 6,000 นะครับเงินเสียนี่ก็คือ30นะครับ30นี่ก็คือ 3,000 นะครับ แล้วฝั่งแดงล่ะ ฝั่งแดงนี่เงินได้10กับ4ก็เป็น 1,400 นะครับเงินเสีย20กับ6ก็เป็น 2,600 นะครับมันก็คำนวณเงินได้เงินเสียแบบรวดเร็วนะครับแต่ถ้าอีกกรณีนึงถ้าเราไปจดแบบนี้นะอย่างเช่นแดงต่อ5 4 2,000 ก็จะมาจดต่อ5และก็4 2,000นี่ เสื้อขาวอันนี้มันจะจดยาวกว่าแบบนี้นะครับมันจะจดยาวเวลาเราไล่บัญชีมันจะยากมันจะยาวกว่านิดนึงนะครับก็ใครอยากลองเอาไปใช้วิธีของผมก็ลองได้นะครับแบบนี้นะครับเงินเสียเอาไว้ซ้ายเงินได้เอาไว้ขวานะครับเหมือนกันนะครับผม
ฝากนะครับถึง